สวัสดีครับ พบกับเกษตรอีสานยุคใหม่มั่งคั่งยั่งยืนครับ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวจะพามาให้อาหารปลาครับ เป็น อาหารปลาดุกเนาะ ปลาทุกรุ่นทุกไอตัวน้อยตัวใหญ่กินได้เบิดครับ นี่ครับปลาผมก็ เลี้ยงไว้ในโคกหนองนาเนี่ยครับ หลายสายพันธุ์ครับปลานิลปลาในครับ ปลาดุกปลา เลี้ยงปลากะ ระวังอย่างบ่ร้ายครับ ระวังคนลักครับแค่นั้นแหละครับ ถ้าระวังคนลักได้ก็ได้กินครับ แต่ถ้าระวังบ่ได้ก็ถือว่าแบ่งปันกันครับ แต่อย่าเอาไฟมาซัดแล้วกันครับ ว่านได้ก็กินไปนะครับ ถ้าว่านบ่ได้ก็ เอาตามกินครับ กินตามอิ่มเนาะอย่าไปเอาหลายนะครับ โอเคครับมื้อนี้ก็บ๊ายบาย